ผ่าตัดคลอดแล้วก็เจ็บแผลมากๆทำยังไงดี วันนี้เลยมี แปด วิธีดูแลแผลผ่าคลอดมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ข้อแรกเคลื่อนไหวช้าๆ และไม่เคลื่อนไหวบ่อยจนเกินไปนะคะ แบบนี้จะช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ป้องกันการเกิดพังผืดระหว่างอวัยวะในช่องท้อง กับเยื่อบุตรงแผลที่ผ่าตัดนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการปวดท้องเรื้อรัง รักษาก็ยากค่ะ สอง อาการปวดตึงแผลจะค่อยๆทุเลาลงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นสามารถทานยาพาราเซตามอลได้ค่ะ สาม งดการอาบน้ำนะคะ ใช้เป็นการเช็ดตัวในระยะ เจ็ด วันแรกหลังผ่าค่ะ เพราะว่าการอาบน้ำสามารถทำให้แผลผ่าตัดติดเชื้อแล้วก็อักเสบได้ค่ะ สี่ ช่วงพักฟื้นหลังคลอดนี้คุณแม่ควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมความพร้อมสร้างน้ำนมให้ลูกต่อไปค่ะ ห้า ให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ รวมถึงอาหารที่รสจัดเกินไปด้วยค่ะ ข้อ หก แนะนำให้คุณแม่อยู่ในสถานที่หรือห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศร้อนจนแผลอับชื้นค่ะ เจ็ด ไม่ยกของหนักจนเกินไปเพราะว่าแผลอาจเกิดการฉีกขาดได้ค่ะ อาจจะรบกวนให้คุณสามีมาช่วยแบ่งเบาภาระนี้ไปก่อนค่ะ และข้อสุดท้าย ถ้าแผลผ่าคลอดนะคะ มีอาการปวดบวมแดง ให้รีบไปหาคุณหมอเพื่อปรึกษาการแก้ไขต่อไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ